ฮ่า เฮ้ย โอ้โห ผมยิงไม่ตายสักตัว What the fuck
Do this all the time. This ain't no surprise. Every other night another movie get made.
สวีดัสสวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Idiot Aim ก็เห็นช่วงนี้เขากำลังไฮ Battlefield 2042 นะครับ ภาคใหม่กันอยู่ ก็เลยกลับมาเล่น BF4 กันเยอะมาก ผมเห็นในกลุ่มใน Facebook เนาะ ทีนี้ผมก็เลยอยากลองไปดูบรรยากาศใน Battlefield 4 บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงก็เลยลองเข้าไปเล่นดู ทีนี้คือแบบผมแม่งโคตรไม่ชินกับ mechanic เกมเลยเว้ย ผมติดแบบพวก mechanic ของ Call of Duty กับ BF5 นะครับ คือผมจะกระโดดไปยิง อันเนี้ยมันยังโอเคกระโดดไปยิงอ่ะ แต่ว่าจังหวะยิงยิงอยู่แล้วกระโดดเนี่ยคือมันไม่ได้นะครับ มันเสียจังหวะ นี่ยังไม่นับรวมแบบพวกผมจะสไลด์ไปยิงอย่างเดียวอีกนะ คือโคตรไม่ชินเลย เอาเป็นว่าค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเล่นเงียบๆหน่อยนะ ไม่ได้พูดมากเพราะแบบผมโคตรโฟกัสใช้สมาธิค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ค่อยถนัด นี่ยังไม่นับเรื่อง TTK อีกนะ ที่แบบเห็นในตอน intro ผมยิงแบบไม่ตายเฉยเว้ย คือไม่มั่นใจกับ Time to Kill มันเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นว่าบรรยากาศโดยรวมก็สนุกดีนะครับ อาจจะมีรู้สึกว่ายานพาหนะ off ไปบ้างแต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว พอเล่นสายทหารเนาะไอเกม Battlefield 4 มันมีแบบ ด่าน Metro ด้วยจะคล้ายๆกับพวกใต้ดิน เอ้ยด่านล็อกเกอร์มันจะคล้ายๆกับ Metro ใน BF5 นะครับ ก็ซัดกันนัวสนุกดีไม่ต้องมียานพาหนะ ทีนี้ก็อีกเรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับ ก็คือการซื้อเกม Battlefield ภาคใหม่เนี่ย ผมคิดว่าเติม EA Play ก่อนนะ แล้วค่อยซื้อ เพราะอย่างน้อยถ้าคุณซื้อ Gold หรือ Ultimate เนี่ย มันจะได้ลดแน่ ๆ แล้วว่า 200-300 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็น Standard อาจจะลดไม่กี่สิบบาท แต่ว่ามันคุ้มนะกับการที่คุณได้เล่นเลือกเล่นเกมใน EA Play ซึ่งมีเยอะมากนะครับ ถ้าซื้อใน Origin ซื้อใน Steam ก็ได้นะ ถ้าใคร Steam Wallet เหลือ แต่ว่ามันอาจจะเกมไม่เยอะเท่า Origin นะครับ แต่ถ้าคุณเน้นแบบ Battlefield อย่างเดียวอะ่ะ มันมีให้เล่นหลายภาคมาก ถ้ามันไม่เก่ามากนะครับ ผมเล่น Hardline ก็ใช้ EA Play ได้เลย โอเค ก็เอาเป็นว่าวันนี้ที่ผมจะฝอยก็มีเท่านี้ดีกว่านะครับ เพราะค่อนข้างจะนานละ เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยดีกว่า Enjoy ครับ อ๋อ
Here's your meds. Pick it up.
โอ้โหอีกนิดเดียว fuck ข้างบนเหรอ ชัวร์ <laughs> เอ้ยเพื่อนอย่า มันต้องมีแน่เลยผมว่าข้างบน
มันต้องมีแน่เลยผมว่าข้างบน
โอ้โห <laughs> ไอสัตว์ <laughs> โอ้ <laughs> ผมรอดได้ไงวะเนี่ยไอ้นี่ what the fuck โอ้พระเจ้าขอรีเลือด อ้ารถถัง ยิงอะไรของผมวะ What are you aiming at? อุ้ย โอ้โห สะบัดไม่โดนเลยอ่ะ อ้า ผมแย่แล้ว วู้ โคตรมั่ว โอ้ <laughs> ผมรอดได้ไงวะเนี่ย
There's your med kit. Go get it. Here's your med. Here's your med kit. Pick it up.
มาดิครับ โอ้โห
Медпакет, вот! There's your med kit. There's your med kit. Pick it up. Here's your med kit. Pick it up. Here's your med.
Charge is now set at Objective Alpha.
Pick up your med kit.
The enemy has defused the charge on Objective Alpha. Someone needs to get up there.
There's your med kit. Pick it up.
The charge has been set on Objective Alpha.
Just secured the base.
เฉย
The charge on objective Bravo has been set.
Bad bitch, she do what I say so. Big 40s in a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry.